สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม คลิปนี้จัดไปองค์หนึ่งองค์นะ เป็นพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับ องค์นี้เนื้อสวยมากเลยนะ สายเนื้ออย่าพลาดนะครับโหเนื้อจัดนะฮะ พิมพ์ก็โอเคนะใช้ได้นะครับ หนึกเลยนะ นี่พระใช้จะนุ่มหนึกเห็นไหมโครงพิมพ์คล้ายๆวัดระฆังนะ แต่ว่าผมตีแค่บางขุนพรหมนะเพราะเส้นพระทิพย์ไม่ติดนะพระจะเรียวๆ เนื้อจัดนะครับ เนื้อจัดจ้านตรงนี้ผมเปิดเบาๆ 3,500 นะครับ พระไม่หักไม่ซ่อมนะครับ เนื้อสวยมากเลยนะ เอา 3,500 บาทนะครับผม ทักมาขอรูปเพิ่มนะครับ สนใจให้โทรให้แอดไลน์มานะครับ FC อย่าไปเม้นไว้เนาะไปเม้นไว้ใต้คลิปจะไม่ได้ซื้อขายกันนะครับนะฮะไม่รู้เรื่องนะ จะไม่รู้เรื่องกันนะครับนะคุยไปตรงนั้นมันก็ไม่จบนะ ดูเนื้อนะครับ FC โหเนื้อจัดมากเลยนะเนี่ยมันนะครับบอกได้เลยนะ มันมากกว่านี้เนื้อนะ สวยด้วยนะ เนื้อสวยเนื้อจัดนะมีก้านธูปด้วยไหมนะครับดำๆดีๆไหมเศษก้านธูปนะ เรียกเศษฐานก้านธูปนะครับ ข้างสวยนะ ข้างสวยเนื้อจัดนะครับผม ไม่หักไม่ซ่อมนะครับ ด้านหลังนะครับ เนื้อจัดมากเลยนะนี่โอ้โหเนื้อโคตรมันเลยครับเนี่ยเนี่ย 3,500นะครับผมทักมาแล้วกันเนาะ3,500 บาทครับ พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับผม จัดจ้านนะครับตรงนี้นะ ไม่หักไม่ซ่อมนะครับ ถือว่าเป็นพระสวยนะครับผม ทักมาเนาะโอเคนะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ 3,500 บาท พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหม